สวัสดี ตอนเที่ยงเด้อพี่น้องปองปาย
เพิ่นจะ พี่น้องฟ้องปลายเพิ่นจะไอ้เล่นนั่นเด้นี่
<laughs> ท่านผู้ชม FC ทั้งหลายยายจุ๋มแอนตาโดมาอีกแล้ว
เพิ่นจะเอาไหน
จะทายโอ้ยมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใสค่ะแดดแจ่ม
เอา อย่าเอาเงินสิ เขาทำก็ได้เงินถ้ามีคนดูหลาย
มีหอดนก หอดกาเสียงนกเสียงกาอยู่ห่มต้นไม้ห่มต้นบักขามคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยจะทายให้เบิ่งห่มต้นนี่ล่ะนี่ห่ม
ใต้ต้นมะขาม
ตั้งวงนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันแทบทุกมื้อหม้องนี้ตะลิ่งปิงก็มีมื้อวานก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วมื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่สาวค่ะโอ้ยตั้งวงดีหลายค่ะ
ตะลิงปิงครับตะลิงปิง
ความสุข
โอนค่ะ
ความสุขนิดหน่อย
โอ้ยวงเดียวกันค่ะแต่กินคนละเฮ้ย
อืม
คนละยี่ห้อ
หัน หันหันโทษเด้อ
เอาเลยค่ะ
เขาบ่ให้เห็น
อืม
ฉลาก
เขาบ่ให้เห็นฉลากแม่น
เอ
เขาไปเก็บเห็ดไอ้พวกนี้มันอยู่ภู
อ
แม่น
มันได้ทุกวันเลยบอกเดี๋ยวจะไปให้กินมัน้พี่ไม่ได้อยู่นะพี่อยู่บน
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด อ
ถุงละ50จ้าคนนั้น
มากินนำกัน
มากินแจ่วปลา
<coughs> อันนี้ก็นกพิราบ หากินเศษอาหารบ่นี่มาทุกมื้อทุกมื้อ จะความหลายอ้าวกรุกกรู
ขณะนี้เวลา 12:17 น.
จิกกินจิกกิน เดี๋ยวเล่าตากผ้า
นี้บ่าย
แดดเจมฟังปุ่นค่ะ เป็นห้องเช่า
เอ้ากะลิงปิงที่เข้าของ
ฟังทั้งพุ่นค่ะถนนทางเข้าทางออก
ปวดขา นั่งปวดขา
ต้องนั่งเก้าอี้เอาแล้วพี่ต่อนั่งโยนขา
กรุกกรูกรุกกรู
เนี่ยร้านน้อย
เย็นเย็นเด้อพี่น้องมองนี่
ว่าเอามาเลี้ยงแต่เล็กพอโตขึ้นไม่มีบุญคุณเลย
นี่บ่
โอ้ไม่มีบุญคุณ
ข้าวเช้าก็มองนี่ข้าวเที่ยงก็มองนี่ข้าวแลงก็
ไปหาใหม่
แต่เล็กเอามาเลี้ยง
มองนี่ มองพี่สาว
เอามาส่งเสียโรงเรียน
<laughs> เพิ่นตั้งวงกัน
แต่พอโตปุ๊บโอ้ย
ยายจุ๋มก็อยู่พูนยายจุ๋มอยู่ข้างหน้าเพิ่นขายของอยู่พู้น
ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อ
โอ้มีปิ้งเนื้อพร้อมบ่มื้อนี้ ตาย
ปวด
ปิ้งเนื้ออาโธ่ ปาด
ปิดไว้กันไม่อ้วน
โอ้ย
<laughs>
เอาหั่นหั่นหั่น
กินไรกันดิ
อิ่มละ
หั่นย่าง หั่นก้อยไหม
มัน
ก้อยเนาะให้โดพี่ก้อย ก้อยกินแลง
ก่อนกินจะหนีไปยังเนี่ยหั่นบางๆ
นั่นนั่น แห้งๆแบบเนี้ยโอ้ยแซ่บคักเลยนั่นน่ะ
นี่ก็มาชีวิตบ่เคยมีดีสักอย่าง
เอาไป
ชีวิตต่างหาก
<laughs> ชีวิตห่างๆ
กินแบบชีวิตต่างหาก
อยู่บ้าน ตั้งแต่ไอ้รัฐมันเปิดร้านเลย โอ้ 2 ปีกว่านี้
นี่ <coughs> บ้านนี้จุมตาโดขายของข้างหน้าพี่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่ละย่างลัดทางข้าง อ้าว อิ่มแล้วบ่เจ๊ต้อย ตา ยายเตาแล้วย่างหมูไว้อะ แห้งๆนั่น เราบอกว่าเอามาก้อยแน่ ตอนนี้มีอยู่3ตอนแห้งๆจะแซ่บแต่แซ่บ เอามาก้อย โอ้ยแดดดีหลายแดดหลายพี่น้องเอ้ย เอาผ้าคลุมรถไว้ รถตากแดด
ไอ้ สมภพบักอันนี้นะบักพิภพเนี่ยมันเศร้าขายของแล้วบ่ อ้าวเป็นหยังมันจึงเห็นเป็นแต่ขยะอยู่บ้าน
ขายอยู่
แก้ว
หึ
คันคนจีนมันสิเฮ็ดแนวนี้ แก้ว
นั่นแหละมันเป็นหยังคือเอาขยะมาไว้เต็มบ้านนั่น เนี่ยอันไปใส่บัด
ทำไป
บ้านเลยกลายเป็นเก็บขยะไปเลยเนาะ
พี่สาวจ้ะพี่สาวมาเล่นน้ำ
เอาลงจะแรงเอาอะไรลง
เอามา
นี่
หั่นบางๆก้อยกินเฮ้ย
เนี่ย
ยายเตาแล้วย่างหมูแห้งๆอะนะ จ้าพี่น้องเอาซ้ำนี่กันเด้อ สวัสดีจ้า